ยกให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าจับตามองเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการเมืองไทยนะคะในตอนนี้นั่นเองซึ่งต้องบอกได้เลยค่ะว่ากำลังเดือดเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกได้เลยนะคะว่าใครหลายๆคนเนี่ยได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวการเมืองไทยกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็รวมไปถึงทางด้านของบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลด้วยนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะบอกว่าถ้าไม่ยุบสภาวันนี้เนี่ยจะพานางงามในสังกัดทั้งหมดไปประท้วงนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะทางด้านของบอสณวัฒน์ก็ยังได้มีการโพสต์สตอรี่ส้มเอาไว้อีกด้วยโดยมีข้อความนะคะบอกว่ายืนยันขอให้ยุบสภาเป็นทางออกเดียวเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนเมื่อคณะรัฐบาลและนายกไม่เป็นที่ไว้วางใจไม่มีคุณภาพในขณะนี้และไม่สนับสนุนให้ลาออกเพราะว่าที่นายกคนต่อไปและคณะรัฐบาลก็ยังเป็นกลุ่มเดิมและไม่อยากให้ยื้อเวลาเดี๋ยวจะกลายเป็นข้ออ้างมีรัฐประหารซึ่งเราเนี่ยก็ไม่สนับสนุนและมีรัฐประหารในระบอบประชาธิปไตยยืนยันยุบสภาเท่านั้นเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนของประเทศเพื่อเลือกตั้งใหม่ซึ่งงานนี้เองค่ะก็ทำเอาเฌอเอมนะคะซึ่งเป็นรองอันดับ1 Miss Grand Thailand ปี 2025 ได้มีการออกมาชี้แจงอีกหนึ่งมุมค่ะถึงประเด็นที่บอสณวัฒน์นะคะได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวทางการเมืองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งทางด้านของเฌอเอมนะคะก็ได้มีการโพสต์ร่ายยาวเอาไว้ค่ะบอกว่าดิฉันเนี่ยขอใช้พื้นที่ในการสื่อสารประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงบนโซเชียลมีเดียของคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลอันเป็นความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งถูกทำให้เข้าใจผิดในวงกว้างโดยบริบทของสังคมในปัจจุบันที่อ้างอิงความเข้าใจต่างๆมาจากประวัติศาสตร์การเมืองไทยในทศวรรษหลังในวันนี้เนี่ยดิฉันขอรับหน้าที่ชี้แจงในฐานะของหนึ่งในตัวแทนองค์กร Miss Grand Thailand ในวาระที่เกี่ยวเนื่องกับการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยขององค์กรและแก้ไขความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนซึ่งคุณณวัฒน์ได้รับในฐานะปัจเจกบุคคลก่อนอื่นเนี่ยดิฉันขอยืนยันว่าโพสต์ด้านล่างของคุณณวัฒน์เป็นการแสดงความคิดเห็นที่สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยและเป็นการใช้เสรีภาพในการแสดงออกโดยชอบธรรมด้วยการเสนอความคิดเห็นส่วนตนให้มีการยุบสภาและทำการเลือกตั้งใหม่เนื่องจากคุณณวัฒน์เนี่ยมองว่ารัฐบาลกำลังสูญเสียความเชื่อมั่นจากประชาชนและการยุบสภาจะนำไปสู่การคืนอำนาจให้คนในชาติอย่างแท้จริงซึ่งความคิดเห็นดังกล่าวเป็นข้อเสนอในฐานะพลเมืองคนหนึ่งซึ่งทุกๆคนเองก็พึงมีข้อความต่อมาเป็นการตอกย้ำหลักการต่อต้านรัฐประหารอันเป็นเครื่องมือในการตัดตอนระบอบประชาธิปไตยโพสต์ดังกล่าวจึงเป็นข้อความที่มีเจตนาต้องการยืนเคียงข้างประชาชนมากกว่าอำนาจทางทหารดิฉันหวังว่าใจความของโพสต์นี้จะสื่อถึงใจของผู้รับสารได้อย่างไม่มีอคติและหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมองเห็นถึงเจตนาอันชัดเจนในการปกป้องระบอบประชาธิปไตยของคุณณวัฒน์ทั้งในฐานะประชาชนคนหนึ่งและประธานขององค์กรที่มีแนวทางสนับสนุน รวมถึงเป็นกระบอกเสียงเพื่อประชาธิปไตย ประเด็นถัดมาทางองค์กรขอชี้แจงเกี่ยวกับโพสต์แรกของคุณณวัฒน์ซึ่งมีคำว่าประท้วงอยู่ในเนื้อหาทำให้เนื้อหาเนี่ยมีความสั้นกระชับถูกตีความผิดไป เนื่องจากคำดังกล่าวถูกนำไปคาดการณ์ว่าองค์กร Miss Grand International มีความประสงค์ให้นางงามในสังกัดเข้าร่วมชุมนุมบนท้องถนน ซึ่งบริเวณดังกล่าวมีผู้ชุมนุมที่สนับสนุนการทำรัฐประหารปะปนอยู่ด้วย ดิฉันเนี่ยขอยืนยันว่าการตีความนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด และดิฉันเนี่ยได้รับมอบหมายให้ขยายคำนิยามของการประท้วง ว่าไม่ได้มีเพียงแค่การชุมนุมบนท้องถนน อย่างที่คนไทยคุ้นชินเท่านั้น แต่ยังมีการประท้วงโดยสันติวิธีอื่น ๆ อีกมากมาย รวมไปถึงการยื่นหนังสือแสดงเจตนารมณ์ต่อนายกรัฐมนตรีด้วย เพราะฉะนั้นการเหมารวมและคาดเดาว่าองค์กรจะทำการชุมนุมบนท้องถนน เพื่อสนับสนุนการก่อรัฐประหาร จึงเป็นการตีความที่ผิดพลาดอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อในโพสต์ไม่มีคำกล่าวใดที่เกี่ยวโยงกับการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยเลย การคาดเดาและเสพสื่อในบรรยากาศที่มีความรุนแรงและความขัดแย้งนำมาซึ่งความเข้าใจผิดและความเสียหายต่อองค์กร Miss Grand International และตัวคุณณวัฒน์อย่างน่าใจหาย ดิฉันเนี่ยขอทิ้งท้ายว่าองค์กรของเราเป็นองค์กรที่ยืนอยู่ข้างประชาชนและประโยชน์ของคนในชาติเสมอมา ดิฉันคาดหวังว่าการออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ จะทำให้สังคมเนี่ยหันกลับมามองแก่นแท้ขององค์กรใหม่อีกครั้ง และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเฌอเอมนะคะก็ได้มีการออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวแบบร่ายยาวกันเลยทีเดียว ก็หวังว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเข้าใจกันแล้วล่ะค่ะ